สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลย โมมาอยู่ที่ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษพาเพื่อนๆมาชมบ้านพักอาศัย 2 ชั้นสไตล์ contemporary ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำภายในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนของประตูหน้าบ้านนะคะ ออกแบบเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ เพื่อให้บ้านมีสัดส่วนและสวยงามลงตัวด้วยค่ะ และเมื่อเข้ามาในตัวบ้านจะพบกับห้องโถงนะคะ โดยลูกค้าสามารถวางเฟอร์นิเจอร์หรือตกแต่งได้เลยค่ะ เพราะทางเราได้วางระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องต่อมาจะเป็นห้องครัวนะคะ ภายในห้องครัวจะมีซิงค์นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างเพื่อระบายอากาศค่ะ ซิงค์นี้ทางเราถมให้ฟรีนะคะ ค่ะ แล้วมาในส่วนด้านนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาด้านหลังได้ค่ะ มาในส่วนของห้องน้ำด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์และสุขภัณฑ์ได้ตามที่ชอบเลยค่ะ โดยทางเราจะแยกโซนเปียกกับโซนแห้งให้นะคะ และมีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมให้ด้วยค่ะ ค่ะ และมาในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และเมื่อเราเดินมาถึงชั้นพักบันไดนะคะ จะพบกับหน้าต่างบานเลื่อนนะคะ โดยหน้าต่างบานเลื่อนจะสามารถเปิดเพื่อรับลมและทำให้อากาศปลอดโปร่งด้วยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนชั้น 2 ของบ้านแล้วนะคะ ด้านบนมีห้องนอน 3 ห้อง มี 1 ห้องน้ำในตัวและ 1 ห้องน้ำแยกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันเลยนะคะ ค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้มีห้องน้ำภายในตัว เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในห้องกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ และมาในส่วนของทางด้านนี้นะคะ ลูกค้าสามารถวางชั้นวางทีวี หรือชั้นวางของไว้ได้ค่ะ แล้วมาในส่วนของหน้าต่างนะคะ หน้าต่างเป็นหน้าต่างบานเลื่อน สามารถเปิดรับลมรับแสงได้ค่ะ และยังมีมุ้งลวดเพื่อกันยุงกันแมลงได้ด้วยนะคะ และมาในส่วนของห้องต่อมานะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ โดยห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ไปชมภายในห้องกันเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นหน้าต่างนะคะ โดยหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อน สามารถเปิดรับลมรับแสงได้ค่ะ และมีมุ้งลวดสำหรับกันแมลงและยุงด้วยค่ะ มาในโซนด้านนี้นะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียงวางที่นอนได้เลยค่ะ และอีกด้านจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ค่ะและมาในส่วนของห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ จะช่วยทำให้ห้องปลอดโปร่งและรับลมได้ดีมากค่ะ และทางด้านนี้นะคะจะเป็นระเบียงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะและมาในส่วนของห้องโถงทางเดินชั้น 2 นะคะ ถูกออกแบบมาให้มีพื้นที่กว้างขวาง สามารถวางชั้นวางของและตกแต่งได้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนและมีมุ้งลวด สามารถป้องกันยุงและแมลงได้ค่ะ ค่ะโรงจอดรถของเราสามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับบ้านที่โมนำมารีวิวในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ และหากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเราได้ในช่องทางทางด้านนี้ได้เลยค่ะ EP หน้าโมจะพาเพื่อนๆไปชมบ้านสไตล์ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ